อืม ถ้าสมมติคิวเลอร์มาทำแบบนี้แล้วก็น่าจะน่ารักนะ <laughs> เออนั่นไงอยู่นั่นไงคิวเลอร์มานี่หน่อยสิ
มีอะไรเหรอบอส
นั่นน่ามาทำแบบนี้หน่อยสิฉันอยากจะเห็นน่ะ
เฮ้ยลามกจังเลยนะบอสนี่เนี่ย
เอาล่ะฉันขอถอนคำพูดฉันจะฆ่าแกตอนนี้เลยคิวเลอร์
เฮ้อไม่เอานะบอสก็แค่ล้อเล่นเอง
เออ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่ได้เป็นไรหรอกนะเออเร่อ
เออเป็นอะไรของนายเนี่ย นี่นายแน่ใจหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยแก
ซับเยี่ยวเพื่อ
ฉันจะฆ่าแก
ทำท่านี้ละกันนะ
ชัวร์สิคิวเลอร์
เออท่าแบบนี้ก็น่าจะพอละมั้ง
แน่นอนสิคิวเลอร์พวกเราจะไปเป็น Power Ranger
ที่โพส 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 ที่โพส
จะเริ่มแล้วนะ สามสอง หนึ่ง <laughs> สวยมากเลยล่ะทุกคนเอาอีกภาพดีไหม
คิวเลอร์ตัวกวนประจำกลุ่มแบดกายเขาจะมาแสดงอะไรให้เราดู
ฉันจะแกล้งทุกคนเลยล่ะ เฮ้ยดัสนายเป็นฝุ่นใช่ไหมเพราะนายชื่อดัสนะนายก็เลยเป็นฝุ่น
ได้โปรดเถอะคิวเลอร์หุบปากสักทีเถอะนะ
แหมเสื้อโค้ทของนายเนี่ยนุ่มดีจังเลยนะคอสมันอบอุ่นดีฉันชอบ
เสื้อโค้ทนายก็อุ่นเหมือนกันแหละคิวเลอร์
นายอยากจะลองชิมถั่วของฉันไหมคิวเลอร์
คือคือฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฮ่าฮ่าฮ่าบอสขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยสิบอส
ไม่ไปกอดดัดไป Hi เออเรอร์ Hey bro.
เฮ้ย นายเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ช่วยด้วย เออเออฮะ เออฮะ What What the fuck ออกไปไกลๆเลยไอ้ผี
เออเออเลอร์เหรอ
พอดีเราไปเดทกันไหม
อะไรนะ นี่นายคิดจะทำอะไร เห็นฉันเป็นของเล่นของนายหรือยังไงเนี่ยฮะ
เออเออไม่ใช่ของเล่นหรอกนะ
เออ โอะ
ดูเป็นไงบ้าง
เออปกติ <laughs> แล้วฉันล่ะ
อ๋อน่ากลัวกว่าตู้อีก
<laughs> ผมชนะ
แต่ฉันบีบคอแกอยู่
ผมรู้
อีอีอะไรวะเนี่ยนี่คิวเลอร์ช่วยฉันที
หืมช่วยเหรอบอส แน่ใจนะ ว้าวก้นบอสเนี่ย นุ่มดีจังนะ
นี่แกจับอะไรของแกเนี่ยฉันบอกให้ช่วย
นิดเดียวน่ะบอส
วันนี้ฉันไม่อยู่บ้านนะ ให้พวกนายหาอะไรกินเองก็แล้วกันนะ
ครับบอส
งั้นพวกผมขอไปด้วยได้ไหมครับอ๋อคิลเลอร์นี่แกมีสมองเหมือนฉันหรือไงฟะ ฉันว่าฉันไม่สามารถเข้าใจกับไอ้นี่ได้ มีปัญหาหรือไง
ก็ใช่ไง ฉันไม่สามารถเข้าใจตัวแกได้
โอ้ถ้าอย่างนั้นฉันจะบอกว่าฉันจะฆ่าแกได้ตรงนี้ล่ะ แกจะเข้าใจไหม
หา เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ จะฆ่าฉันเหรอ แกลืมไปแล้วเหรอว่าในมือฉันมีมีดนะ
โอ้ แกคิดว่าแกมีมีดแล้วฉันจะยอมแพ้ใช่ไหม บอกเลยว่าแกคิดผิด
แกอยากจะโดนมีดแทงสักรอบไหมล่ะ
ก็เอาสิถ้าแกแทงฉันโดนได้
เยี่ยมมากพี่ชาย ขอให้อร่อยก็แล้วกันนะ
ถ้าฉันกินไปปกติฉันตายแน่นอน แต่ถ้าเติมไอ้นี่เข้าไปแล้วก็มันต้องกินได้แน่ๆฉันรู้ว่าแกงี่เง่าขนาดไหนแต่ฉันรับไม่ได้กับเรื่องนี้
นี่แหละของเล่นของฉัน เฮ้ยก็จะได้ของเล่นแล้วเชียว
ปล่อยนะ อย่าอย่ามองนะ
เนี่ยเอ๊ะไนท์แมร์ดรีมถ้าอย่างนั้น ขอที่หน้าผากก็แล้วกัน เอ๊ะอีพิกช่วยด้วย เราโดนอิงดรีมไนท์แมร์แกล้งอ่ะ
โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งพวกเขาก็มาขอโทษเอง หวังว่านะ สุขสันต์วันนี้ของพวกนาย
ไนท์แมร์หายไปไหนเนี่ย ส่วนเจ้าหมอนั่นก็ถือปืนด้วย
ก็แค่ปืนลายดอกไม้เนี่ยนายจะไปกลัวอะไร
อ้าวแล้วทำไมต้องเป็นลายดอกไม้ด้วยเนี่ย
พวกแกไม่สามารถเอาไปจากที่นี่ได้ แกรู้สินะ
เออ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย
เช่นกัน
ใครจะไปชนะหรือไม่ชนะ ฉันก็ไม่สนหรอกนะ
เฮ้ยแกกวนฉันตลอดเลยนะไอเรนโบว์
นายก็คงจะหนีมาใช่ไหม
ใช่ ฉันหนีไอ้เจ้าเรนโบว์มานะมันกวนฉันตลอด ยังไงฉันก็หลบมันมาได้อยู่ดีนั่นแหละ
นายนี่โชคดีจริงๆที่นายรอดมาได้
ฉันไม่มีทางแพ้หรอกนะ
เออ ขอโทษดีพอดีฉันทักผิดน่ะ ไปหาดีมดีกว่าหวา
จะรีบไปไหนของนายนะ มาเล่นกับพวกเราก่อนดี
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที
เราไปได้หรอกนะ หยุดดิ้นรนได้แล้ว
ไม่เอา ซับ เซเลเวอร์ ลาซาซี่ ต่างก็มีเขา แล้วฉันล่ะ
ซัน ซัน อาแซนนี่นายหยุดเล่นมุกได้หรือยัง
ครับ นี่นายเป็นอะไรหรือเปล่า
ไปค่ะทุกคนจ้า
โอ้ขอโทษทีที่มาขัดจังหวะนะกำลังสนุกกันอยู่ใช่ไหม <laughs> ชุดอะไรของเธอดิฟิก
เมื่อกี้อะไรนะแซน เอาเลยมนุษย์ เอาเลย
ใจไม่ออก
เหรียญส่งเสียงดัง แก้วเราดื่มแล้วชุ่มคอ เด็กอย่างแก ควรถูกเผาในนรก
รู้สึกง่วงจังเลยอ่ะ ขอพักนะฟิก ชึบชึบชึบปัดกวาดปัดกวาด เฮ้อสัมผัสได้ อ่าเกือบไปแล้วไหมล่ะ เออฉันขี้เกียจเล่นจังเลยฟิก มันกินเวลาชีวิตฉันอ่ะ เวลานอนไม่มีเหลือแล้ว
ฮ่าฮ่านายมันช้าแซน
นี่คิดจะแข่งกันจริงๆใช่ไหม อย่าฉันต้องชนะ
ป่าประโยชน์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 